นะฮะ จุดขายของ GPON ก็อย่างที่เราฟังกันไปแล้วนะครับ มันก็จะมีมากมายเลยนะครับ ก็สรุปคร่าวๆก็คือ หนึ่ง เรื่องของระยะทางการติดตั้งนะครับ ใช้ระยะทางที่ไกลขึ้นนะครับ การบริหารจัดการที่ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ลดต้นทุนในส่วนของค่าใช้จ่าย อุปกรณ์นะครับทำไมมันถึงประหยัดกว่านะครับ ในกลุ่มที่ใช้เป็น point to multi point นะครับ เราจะต้องใช้เป็นแบบ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง นะครับ อย่างที่เมื่อกี้เห็นภาพไปจะต้องมีสายนะครับ วิ่งไปวิ่งมาเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ แต่พอเป็น GPON เนี่ยมันใช้ตามทฤษฎีคือ หนึ่ง ต่อ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ แต่เวลาใช้จริงแล้วก็จะประมาณ หนึ่ง ต่อ หกสิบสี่ เท่านั้นนะครับ ซึ่งก็จะประหยัดไปเยอะมากๆแล้วนะฮะ แล้วก็ตัวอุปกรณ์เองนะครับผมก็จะมีค่าใช้จ่ายที่ถูกลงนะครับ แล้วก็การบริหารจัดการก็จะทำได้ง่ายขึ้นนะครับ ในการขยายหรือว่าบริหาร manage แต่ละจุดต่างๆ หรือว่าการแก้ปัญหาเราก็จะ ใช้เวลาในการดูปัญหาต่างๆ ได้น้อยลง เนื่องจากว่าเราไม่ได้มีการ wiring ที่เยอะมากมายอะไร เราใช้ทั้งระบบธรรมดาและระบบ PON แต่ว่าเวลาดูแลเราใช้ระบบเดียวกัน นี่คือความฉลาดของ TP-Link นะครับ และในอนาคตตัวกล้องก็เหมือนกันนะครับ สามารถ merge มาในระบบเดียวกันได้ ณ วันนี้ระบบที่เราสามารถบริหารจัดการได้นะครับ ก็จะมีตัว access point นะครับทำได้แล้วในระบบเดียวกัน สวิตช์นะครับ ตัวเราเตอร์นะครับสามอุปกรณ์หลักตอนนี้ ไอ ที ที่ดูแลเนี่ยเข้าที่ระบบเดียวสามารถเห็น status ทุกตัวเลยนะครับ ว่าแต่ละตัวมีปัญหาอะไรที่ไหนบ้างเราจะเห็นได้นะครับ เราก็ไม่ต้องเหนื่อยครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ ก็จาก TP-Link Thailand นะครับ วันนี้เราขออนุญาตมาแนะนำ TP-Link ให้ทุกท่านรู้จักนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นการกระตุ้นนะครับ ไม่ไม่ง่วงนอนกัน เดี๋ยวเรามีกระบอกน้ำแจกด้วยนะครับ เดี๋ยวลองฟังคำถามดีๆ กระบอกน้ำ Import เลย สามารถวัดอุณหภูมิได้ด้วยนะครับ ใส่ได้ทั้งร้อนและเย็น ครับ ก็สำหรับ TP-Link หลาย ๆ ท่านอาจจะรู้จักอยู่แล้วนะครับ หรือว่าบางท่านอาจจะรู้จักแต่ว่ายังไม่รู้จักพอนะครับ ว่า TP-Link เป็นใครมาจากไหน เป้าหมายหลักเลยของ TP-Link นะครับ ก็คือ มุ่งมั่นพัฒนานะครับ สินค้าให้มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยอยู่ตลอดเวลา ครับผมเป้าหมายที่ สอง ก็คือ สินค้าเราจะต้องมีคุณภาพที่ดีนะครับ สามารถใช้งานได้ยาวๆนะครับ ยี่สิบสี่คูณเจ็ด เปิดทิ้งไว้แบบสบายๆนะครับ และก็เป้าหมายสุดท้ายคือราคานะครับ ราคาจะต้องสามารถจับต้องได้นะครับ ก็คือเทคโนโลยีที่ดีไม่จำเป็นจะต้องมาคู่กับราคาที่แพงเสมอไปนะครับ TP-Link จึงมีเป้าหมายว่าเราจะต้องทำสินค้าที่ดีในราคาที่สามารถจับต้องได้นะครับ สำหรับประวัติ TP-Link นะครับ TP-Link เริ่มก่อตั้งมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าหก นะครับ สำหรับ หนึ่งเก้าเก้าหก เนี่ยเขาก่อตั้งมาโดยพี่น้อง สอง คนนะครับแล้วก็เริ่ม launch สินค้าออกมาตัวแรกนะครับ สอง ปีถัดมาเป็นอุปกรณ์สวิตช์นะครับ และอีก สอง ปีถัดมานะครับก็ได้รางวัลยอดขายอันดับหนึ่งของโลกเลยนะครับ อันนี้ก็แสดงให้เห็นว่าสินค้ามีคุณภาพที่ดีจริงนะครับ แล้วก็ ราคาจับต้องได้จริงนะครับทำให้ได้รับการตอบรับจากผู้บริโภคค่อนข้างรวดเร็วนะค ครับ แล้วก็ถัดมาอีก สอง ปีนะครับ TP-Link ก็ก่อตั้ง TP-Link Thailand ขึ้นนะครับที่ประเทศไทย เป้าหมายของ TP-Link Thailand คืออะไรนะครับ ก็คือ หนึ่ง มี warehouse สต็อกสินค้านะครับ เพื่อจะตอบโจทย์ลูกค้าในประเทศไทยนะครับ ว่าเวลาซื้อสินค้าไม่จำเป็นจะต้อง by order เสมอไปนะครับ สินค้าเราพร้อมส่งมอบนะครับ เรามี warehouse อยู่ที่เมืองไทยเลยนะครับ แล้วก็ถัดมาบริการลูกค้านะครับ ก็คือเรามีเป้าหมายจะต้องบริการลูกค้า ลูกค้ามีปัญหาสามารถปรึกษาเราได้นะครับ เรามี call center คอยให้บริการที่ประเทศไทยเลยนะฮะ แล้วก็มีการบริการหลังการขายนะครับ ลูกค้าสามารถส่งเคลมผ่าน TP-Link Thailand ได้โดยตรงนะครับ ไม่ว่าจะซื้อผ่านตัวแทนจำหน่ายที่ไหนก็แล้วแต่ครับ อันนี้คือเป้าหมายของเราครับ แล้วก็ถัดมานะครับอีก สอง ปีนะครับ เราก็เริ่มมีเปิด มีขยายสาขา research ออกไปทั่วโลกนะครับ มีขยายออกไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ปีนี้ก็เป็นปีที่เราได้รับรางวัลต่อเนื่องมา สิบ ปีซ้อนนะครับ ยอดขายอันดับหนึ่งในกลุ่ม Wi-Fi Provider นะครับ อันนี้ก็มั่นใจได้ว่าสินค้าของ TP-Link ดีจริงนะครับ ยอดขายถึงเติบโตมาอย่างต่อเนื่องทุกๆ ปีเลยนะครับ และเราก็ได้เริ่ม launch ผลิตภัณฑ์กลุ่มใหม่ออกมาสู่ตลาดนะครับ ก็คือที่เราวันนี้นำมาโชว์ด้วยนะครับ จะเป็นกลุ่มสินค้าตระกูลที่เป็นพวก controller นะครับ หรือว่าเรียกว่า Omada controller นะครับ สินค้ากลุ่มนี้เนี่ยเราเริ่ม launch มาแค่ปี สองพันยี่สิบ แต่เดี๋ยวเรามาดูนะว่าเราขายได้เยอะขนาดไหนนะครับ แล้วก็สินค้ากลุ่มนี้เองนะครับที่ทำให้ตลาดค่อนข้างสะเทือนเลยนะครับ เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เวลาใครจะใช้ controller ก็แล้วแต่จะต้องเสียค่า license ทุกปีนะครับ เป็นค่าใช้จ่ายต้องจ่ายทิ้งทุกปีเลยนะครับ แต่ว่า TP-Link พัฒนาออกมาแล้วเราไม่คิดค่า license เลยนะครับ เราก็คือให้ใช้ฟรีไม่มีการเก็บใดๆทั้งสิ้นนะครับทำให้สินค้าเราได้รับการตอบรับจากตลาดค่อนข้างมากนะฮะ แล้วก็ถัดมาในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ <coughs> ครบ สิบ ปีที่ TP-Link ก่อตั้งขึ้นในประเทศไทยนะครับ เราก็เริ่มนำ VIGI นะครับสินค้ากลุ่มใหม่ที่วันนี้เรานำมาแสดงด้วยนะครับ จะเป็นตระกูลพวกกล้อง ซี ซี ที วี นะครับ ที่จะมาชนกับ แบรนด์หลักๆ ในตลาดบ้านเรานะครับ เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราเป็นเบอร์หนึ่ง worldwide มาตลอดอยู่แล้วนะครับในกลุ่ม Wi-Fi Provider เราก็เลยขยับมาทำธุรกิจใหม่เพิ่มนะครับ เป็นส่วนของกล้อง ซี ซี ที วี นะครับ แล้วก็บางท่านอาจจะถามว่าเป็นระบบอะไรนะครับ เรามาทางสาย network เราก็คือเป็นดิจิตอลแน่นอนนะครับ เป็น ไอ พี ดิจิตอลนะครับ แล้วก็ สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็ยังตอกย้ำอยู่ว่าเรายังคงมียอดขายเป็นเบอร์หนึ่งติดต่อกันตลอดเวลานะครับ สิบสอง ปีซ้อนมาแล้วนะครับ ที่เรามียอดขายติดต่อกันเป็นเบอร์หนึ่งนะฮะ อ่าทำไมทำไมเราถึงจะต้องใช้สินค้า TP-Link นะครับ อันนี้ก็เป็นการยืนยันอีกทีนะครับว่าเนื่องจากว่ายอดขายของเราที่เป็นเบอร์หนึ่งมาตลอดเนี่ยเรามี Market Share มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ โดยเราขายไปมากกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ประเทศทั่วโลกนะครับ มีคนใช้สินค้าของเรามากกว่า หนึ่งพันสองร้อย ล้านคนนะครับ แล้วก็ตอกย้ำนะครับว่ายอดขายเราที่เป็นเบอร์หนึ่งเนี่ยไม่ได้มาด้วยการพูดลอยๆนะครับ มีมาตรฐานมาจาก ไอ ดี ซี นะครับ ไอ ดี ซี Worldwide นะครับ เป็นคน ทำสถิติออกมาให้นะครับ แล้วก็ประกาศให้เราได้รางวัลนี้ทุกๆปีนะครับ อันนี้จึงมั่นใจได้นะครับว่าข้อมูลทุกอย่างมีจริงนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่ทำให้สินค้าของเราขายได้นะครับ ก็คือเรามีทีม อาร์ แอนด์ ดี นะครับ มีพนักงานที่เป็น Engineer มากกว่า สี่พัน คนนะครับ ซึ่งถือว่าเยอะมากนะครับสำหรับองค์กรที่ทำทางด้าน Network นะครับ แล้วก็อยู่กระจายอยู่ในหก หกทวีปนะครับ หก ประเทศทั่วโลกเลยนะครับ แต่ละประเทศก็จะคอยวิเคราะห์นะครับว่าสินค้ากลุ่มไหนได้รับความนิยมมากนะฮะ ทำแล้วก็ก่อนที่สินค้าเราจะออกมาขายเนี่ยมากกว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ เรามีการทดสอบเคสไปมากกว่า สองแสน เคสนะครับ ก็จึงแสดงให้เห็นว่า ทำไมเราถึงกล้ารับประกันแบบ Limited Lifetime Warranty นะครับ เนื่องจากว่าสินค้าของเรา มีความคงทนถาวรใช้งานได้ยาวๆนะครับ เพราะว่าเรามีการทดสอบก่อนนะครับ เทคโนโลยีที่ดีนะครับ ก็ต้องทดสอบก่อนขายด้วย ไม่ใช่ออกมาแล้วมีปัญหานะครับ TP-Link เราจึงต้องทดสอบอย่าง เยอะเลยนะครับ ก่อนจะปล่อยแต่ละรุ่นออกมาสู่ตลาดนะครับ ถึงแม้เราจะทดสอบเยอะเพียงใดนะครับผม เราก็ยัง มียอดขายที่ที่เยอะอยู่เนื่องจากว่าโรงงานของเรานะครับ ณ วันนี้เรามีมากกว่า ห้า ห้าโรงงานแล้วนะครับที่ที่ประเทศจีนนะครับ แล้วก็มีอาจจะเริ่มไปก่อตั้งที่อเมริกาด้วยนะครับในเร็วๆนี้นะครับ เนื่องจากว่าที่อเมริกาก็ตอบรับสินค้า TP-Link ค่อนข้างเยอะนะครับ พนักงานนะครับ พนักงานปัจจุบันนี้เรามีมากกว่า สองหมื่นสองพัน คนทั่วโลกนะครับ อันนี้ยืนยันได้ว่า เรามีทีมที่คอย support ลูกค้าอย่างดีนะครับ และสาเหตุทำไมรู้ไหมครับว่าเราถึงมีโรงงานเยอะขนาดนี้ เพราะว่าเราไม่ได้ขายเพียง TP-Link แบรนด์เดียวนะครับ เรายังรับ โอ อี เอ็ม ผลิตให้หลาย ๆ แบรนด์ที่ขายอยู่ในประเทศไทยด้วยนะครับ ที่เราอาจจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วก็คือทั้งหมดมาจาก TP-Link ทั้งนั้นเลยนะครับ ก็คือเรารับจ้างผลิตให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นการมั่นใจได้ว่าเขา ไม่ได้มีโรงงานนะครับ เขาจ้าง TP-Link เพราะว่า TP-Link เรามี know how ที่ดีนะครับ ดังนั้นก็เลยให้เราผลิตให้นะครับ แล้วเขาก็มาค่อยมาขายแข่งกับเราในตลาดอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเวลามีโปรเจกต์เราจึงมั่นใจได้ว่าถ้าเกิดใช้ TP-Link แล้วราคาเราสามารถแข่งขันได้นะครับ อันนี้สบายใจได้ ถ้าเกิดเลือก TP-Link นะครับ ก็ปรึกษามาที่ High Solution นะครับ ราคาที่ได้จะสวยแน่นอนนะครับ สำหรับประเทศไทยนะครับผมปัจจุบันนี้มีพนักงานมากกว่า หนึ่งร้อย คนนะครับ แล้วเราก็มีจุดบริการเคลมสินค้าอยู่มากกว่า สามสิบ จุดทั่วประเทศนะครับ โดยเป็นของ partner เรานะครับ แต่ว่าที่เป็นของ TP-Link จริงๆ เราจะมีอยู่แค่ สอง ที่คือที่กรุงเทพและที่เชียงใหม่นะฮะ แล้วเราก็มี warehouse ที่บอกว่า warehouse เราค่อนข้างทันสมัยนะครับ เราสามารถที่จะส่งของได้ด้วยความรวดเร็วนะครับ เวลาสั่งของไปผ่าน distributor ของเรานะครับ ใช้เวลาไม่นานสินค้าก็จะถึงตัวแทนจำหน่ายของเรานะครับ แล้วก็สามารถส่งให้ถึง ผู้บริโภคได้ในเวลาอันสั้นนะฮะ สำหรับกลุ่มสินค้าของ TP-Link ณวันนี้นะครับ มีค่อนข้างครอบคลุมเลยนะครับ กลุ่มแรกนะครับ ฝั่งที่เป็น Business Solution ฝั่งทางด้านซ้ายมือนะครับ อันนี้จะเป็นกลุ่มในส่วนของสวิตช์นะครับสวิตช์ของเราเนี่ยมีตั้งแต่ แอล สาม นะครับ แอล สอง Plus แอล สอง นะครับ ตามฟีเจอร์ที่ลูกค้าจำเป็นจะต้องใช้นะฮะ แล้วก็เรายังมีรองรับถึงสวิตช์ที่เป็นระดับ สิบ กิกนะครับ แล้วก็ สองจุดห้า กิก พวกนี้เรามีขายมาแล้วนะครับ แล้วก็ราคาค่อนข้างดีนะครับ รวมถึงการรับประกันเราก็รับประกันให้แบบ Limited Lifetime Warranty นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับก็คือกลุ่มที่เป็น Access Point ตระกูล Omada นะครับ กลุ่มนี้ก็ที่เมื่อกี้เราได้บอกไปนะครับ กลุ่มนี้ก็คือเราขายดีมาก ๆ ในกลุ่มธุรกิจที่เป็น Hospitality นะครับ ก็พอใช้แล้วทุกคนก็ประทับใจนะครับ เวลามีสาขาก็ขยายต่อไปในแต่ละสาขานะฮะ แล้วก็ถัดมาคือตัวน้องใหม่ล่าสุดก็คือตัวกล้องนะครับ กล้องเราตั้งไว้ว่าเป็นตระกูล VIGI นะครับ VIGI นะครับ ตระกูล VIGI เนี่ยก็คือข้อดีก็คือเรามี เอ ไอ ทุกรุ่นเลยนะครับ แต่ว่าแต่ละรุ่นจะมีความสามารถที่แตกต่างกันไปฮะ ถัดมาในส่วนของฝั่งที่เป็น Home Solution ที่เรา มีความแข็งแกร่งมาอยู่แล้วนะครับ กลุ่มนี้เราจะมีกล้องที่เป็นตระกูลเรียกว่า Tapo นะครับ Tapo เนี่ยจะเหมาะกับ Home Use นะครับ บางทีหลาย ๆ ท่านบอกว่ามีเพื่อนปรึกษานะครับ มีญาติพี่น้องปรึกษาว่าอยากใช้อะไรก็แนะนำเป็น Tapo ของ TP-Link ได้เลย เนื่องจากว่าสามารถติดตั้งได้ด้วยตัวเองนะครับ ไม่ต้องมีทีมไป wiring สายนะฮะ อันนี้ก็มี เอ ไอ เช่นกันนะครับ เอ ไอ ของ Tapo ก็คือเราสามารถที่จะ move ติดตามคนที่เข้ามานะครับ ว่าแยกได้ว่าเป็นสัตว์หรือว่าเป็นคน อย่างนี้เราสามารถเลือกได้เลยนะครับในระดับราคาแค่ไม่ถึงพันหรือว่าพันต้นๆ แล้วแต่ความละเอียดของตัวกล้องนะครับ แล้วก็ตัว Home Wi-Fi นะครับ ตัวนี้ที่เราเป็นขายดีอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วเราก็มี Wi-Fi เจ็ด ขายอยู่ด้วยนะฮะ ในส่วนของ Wi-Fi เจ็ด อันนี้ตอกย้ำว่าเราเป็นผู้นำทางด้านเทคโนโลยีนะครับ จะเห็นว่าเรามีการเปิดตัวเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยนะครับ โดย partner ที่มาเปิดตัวพร้อมเราก็คือ Intel นะครับ Intel ก็จะต้อง import คนจากต่างประเทศเข้ามาช่วยเรา เพราะว่าเมืองไทยยังไม่มี know how Wi-Fi เจ็ด เลยนะครับสำหรับในงานเปิดตัว อันนี้ก็เพื่อให้ทุกท่าน มั่นใจนะครับว่า TP-Link จะเป็นผู้นำทางด้านเทคโนโลยีตลอดไปนะฮะ ทีนี้กลับมาใน solution ของวันนี้ในส่วนของ GPON นะครับ วันนี้เอง TP-Link เราก็มี GPON มาจำหน่ายแล้วเช่นกันนะครับ โดยเรามี partner เป็น High Solution นะครับ เป็น partner หลักของเราเลยนะฮะ จุดขายของ GPON ก็อย่างที่เราฟังกันไปแล้วนะครับ มันก็จะมีมากมายเลยนะครับ ก็สรุปคร่าวๆก็คือ หนึ่ง เรื่องของระยะทางการติดตั้งนะครับ ใช้ระยะทางที่ไกลขึ้นนะครับ การบริหารจัดการที่ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ลดต้นทุนในส่วนของค่าใช้จ่ายนะฮะ สำหรับใครที่ยังไม่รู้เรื่อง PON เราให้ความรู้นิดนึงนะครับ PON ก็คือมาจาก Passive Optical Network นะครับก็คือเป็นระบบที่ไม่ได้ใช้ไฟนะฮะแล้วก็ เอ โอ เอ็น เป็นระบบ Active Optical Network นะครับก็คือใช้ไฟนะครับแล้วก็ต้องเดินสายไฟไปทีละจุดนะครับดังตัวอย่างภาพที่เรามาโชว์นะครับก็คือ เอ โอ เอ็น หรือว่า Point to Point นะครับอันนี้จะใช้สายค่อนข้างเยอะ แต่ละจุดจะต้องมีลากสายไปหมดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าสายใช้เยอะขนาดไหนนะฮะแต่ถ้ากลับกันเป็นระบบ อันนี้คือตัวอย่างของสายไฟที่เข้าไปในตู้นะครับจะเยอะมากๆเลยนะฮะ กลับกันนะครับถ้าเป็นระบบที่เป็น point พี โอ เอ็น นะ PON นะครับก็คือ point to multi point นะครับอันนี้สายจะใช้น้อยมากนะครับจะเห็นว่าใช้อยู่นิดเดียวเองนะฮะ ตัวอย่างนะครับการลากสาย สำหรับอันนี้เป็น case study นะครับกรณีเรามีห้องพักจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบแปดห้องนะครับ คร่าวๆใช้สายไฟยาวถึง ห้าพัน กว่ากิโลเลยนะครับถ้าตีออกมาเป็นกิโลนะฮะแต่ถ้าพอมาใช้เป็นระบบ PON นะครับผมสายมันจะหายไปเลยนะครับเหลือเพียง หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด กิโลเองนะครับจะเห็นว่าต้นทุนในการ wiring เนี่ยหายไปค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวเราจะมาเทียบให้ดูนะครับว่าว่าประหยัดไปเท่าไหร่นะฮะ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆอ่าทีนี้เรามาดูอุปกรณ์นะครับทำไมมันถึงประหยัดกว่านะครับในกลุ่มที่ใช้เป็น point to multi point นะครับเราจะต้องใช้เป็นแบบหนึ่งต่อหนึ่งนะครับอย่างที่เมื่อกี้เห็นภาพไปจะต้องมีสายนะครับวิ่งไปวิ่งมาเยอะแยะไปหมดเลยนะครับแต่พอเป็น GPON เนี่ยมันใช้ตามทฤษฎีคือหนึ่งต่อหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับแต่เวลาใช้จริงแล้วก็จะประมาณหนึ่งต่อหกสิบสี่เท่านั้นนะครับซึ่งก็จะประหยัดไปเยอะมากๆแล้วนะฮะแล้วก็ตัวอุปกรณ์เองนะครับผมก็จะมีค่าใช้จ่ายที่ถูกลงนะครับแล้วก็การบริหารจัดการก็จะทำได้ง่ายขึ้นนะครับในการขยายหรือว่าบริหาร manage แต่ละจุดต่างๆหรือว่าการแก้ปัญหาเราก็จะ ใช้เวลาในการดูปัญหาต่างๆได้น้อยลงเนื่องจากว่าเราไม่ได้มีการ wiring ที่เยอะมากมายอะไรนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่าง ตึกนะครับเรามีประมาณ สิบ ชั้นนะครับโรงแรมสิบชั้นชั้นละยี่สิบสี่ห้องนะครับถ้าเกิดเราใช้เป็นระบบ เดิมนะครับที่เป็นระบบสายแลนนะครับเราจะต้องใช้สวิตช์ พี โอ อี ประมาณสิบตัวนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์ Access Point เข้าไปแต่ละห้องรวมกันก็สองร้อยสี่สิบตัวนะครับก็จะเป็นเงิน สี่แสน กว่าบาทและเฉพาะตัว Access Point นะครับตัว ไอ พี Phone อีกสองร้อยสี่สิบเครื่องนะครับก็อีก สามแสน กว่าบาทนะครับค่าใช้จ่ายตีคร่าวๆประมาณ เก้าแสน กว่าบาทอันนี้ยังไม่รวมค่าคอร์สในการ wiring สายนะครับอันนี้แค่ตัวอุปกรณ์เฉยๆนะฮะแต่ถ้ากลับกันพอมาเป็นระบบ PON นะครับเราจะใช้ตัวเรียกว่า Pizza Box นะครับแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะฮะแล้วมันก็จะขยายออกไปแต่ละจุดใช้ตัว Access Point แต่ละห้องเท่าเดิมนะครับสองร้ ร้อยสี่สิบ ตัวต่อห้อง จำนวนห้องทั้งทั้ง สองร้อยสี่สิบ ห้องนะครับสำหรับในส่วนของโทรศัพท์เราสามารถลด cost ได้นะครับก็คือถ้าเป็น PON เนี่ยเราอาจจะใช้เป็นแค่ระบบอนาล็อกก็พอนะครับเพราะว่ามันแค่รับสายโทรออกไม่ได้มีอะไรมากเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้เป็นระบบที่เป็น ไอ พี Phone นี่ก็จะ save cost ไปพอสมควรเลยนะครับจากโทรศัพท์ที่เป็น ไอ พี Phone สามแสน กว่าบาทนะครับก็จะเหลือแค่ เก้าหมื่น กว่าบาทดังนั้นเบ็ดเสร็จแล้วส่วนของ cost ในตัวฮาร์ดแวร์นะครับลูกค้าสามารถประหยัดไปได้มากกว่า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเราก็เอา cost ส่วนนี้ไปติดตั้งกล้องของ TP-Link เพิ่มเติมได้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างภาพว่าเรามีครบ solution เลยนะครับสามารถติดตั้งได้ทุกสถานที่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นภายในนะครับหรือว่าภัตตาคารนะครับหรือว่าห้องประชุมหรือส่วนที่เป็น outdoor นะครับเรามีอุปกรณ์หมดเลย ทั้งหมดนี้ที่บอกก็คือของ GPON หรือว่าของตัว Omada ก็แล้วแต่นะครับสามารถบริหารจัดการผ่านระบบเดียวกันได้เลยนะครับมันสามารถ merge มารวมกันได้เราใช้ทั้งระบบธรรมดาและระบบ PON แต่ว่าเวลาดูแลเราใช้ระบบเดียวกันอ่านี่คือความฉลาดของ TP-Link นะครับและในอนาคตตัวกล้องก็เหมือนกันนะครับสามารถ merge มาในระบบเดียวกันได้ณวันนี้ระบบที่เราสามารถบริหารจัดการได้นะครับก็จะมีตัว access point นะครับทำได้แล้วในระบบเดียวกันสวิตช์นะครับตัวเราเตอร์นะครับสามอุปกรณ์หลักตอนนี้ ไอ ที ที่ดูแลเนี่ยเข้าที่ระบบเดียวสามารถเห็น status ทุกตัวเลยนะครับว่าแต่ละตัวมีปัญหาอะไรที่ไหนบ้างเราจะเห็นได้นะครับเราก็ไม่ต้องเหนื่อยอยู่ข้างนอกพักร้อนมีงานเข้าไม่ต้องวิ่งกลับเข้ามานะครับเราสามารถรีโมทเข้ามาดูได้เลยนะครับอันนี้ก็จะง่ายมากและที่สำคัญไม่มีค่าใช้จ่ายรายปีนะครับอันนี้ผู้บริหารจะชอบมากๆนะครับถ้าเราไป present ให้เขาฟังเขาจะได้โอ้ประหยัดช่วยช่วยประหยัดเงินให้องค์กรค่อนข้างเยอะถือเป็นผลงานของพนักงานด้วยนะครับ สำหรับ site reference เราดูเอาเองนะครับเยอะมากๆนะครับอันนี้คือ site จริงทั้งหมดที่เราขายในประเทศไทยนะครับไม่ใช่เอา site จากเมืองนอกมารวมกันนะครับก็จะมีโรงแรมเยอะไปหมดเลยนะครับพูดไม่อ่าไม่หมดอันนี้เอามาแค่ส่วนหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าเรามี site เกิดขึ้นใหม่ทุกๆเดือนเดือนละหลายสิบ site นะครับ ก็จะเห็นมีทั้งโรงแรมเล็กโรงแรมใหญ่นะครับทุกคนเริ่มมาใช้ TP-Link นะฮะ อันนี้ในส่วนของโรงเรียนและมหาลัยก็ใช้ของเราเช่นกันนะครับอย่างเช่นในนี้จะเห็นตัวที่เหลืองๆเด่นๆก็คือมหาลัยธรรมศาสตร์นะครับอันนี้เป็นมหาลัยที่เพิ่งติดตั้งระบบ GPON ของ TP-Link ไปนะครับอันนี้ก็ติดตั้งไปหลายตึกเลยนะครับจำนวนน่าจะเป็นพันตัวนะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรเลย feedback ดีมากนะครับเขาก็จะมีขยายต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นการตอกย้ำความมั่นใจนะครับว่าไม่ว่า TP-Link จะออกผลิตภัณฑ์อะไรมาก็แล้วแต่นะครับผู้บริโภคก็คือมั่นใจสินค้าของเรานะครับเพราะว่าเรามีบริการที่บอกไปนะครับก็คือ ดูแลตลอดเวลานะครับผม ถัดมานะครับสรุปในส่วนของอุปกรณ์ TP-Link นะครับ หลาย ๆ ท่านเราจะรู้จักสินค้า TP-Link ในส่วนที่เป็น Home นะครับ เรามีอีกส่วนหนึ่งก็คือที่เป็นตัว Smart Wi-Fi นะครับ หรือว่าเป็นพวก IoT นะครับผม Internet of Things นะฮะ อันนี้หลาย ๆ ท่านอาจจะไม่ทราบว่า TP-Link เรามีขายพวก Smart Bulb ที่เป็นหลอดไฟอัจฉริยะ Smart Plug นะครับ เป็นปลั๊กไฟอัจฉริยะนะครับ ซึ่งเราสามารถ adapt ไปใช้ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมต่าง ๆ ใช้ได้หมดเลยนะครับ หรือแม้แต่ Home Use ก็สามารถใช้ได้นะครับ เราก็บอกไว้เผื่อเรามีโครงการจะขยายโรงแรมเราให้ทันสมัยในส่วนไหนบ้างนะครับ ตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นหลอดไฟเนี่ย ปัจจุบันนี้หลอดหนึ่งเหลือไม่หลักร้อยเท่านั้นนะครับ หลักร้อยแต่ว่าสามารถ control ได้เปิดปิดผ่านมือถือได้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนแสงไฟต่างๆได้นะครับ หรือแม้แต่เรามีหลอดที่เป็น แอล อี ดี นะครับที่เป็นหลอด strip นะครับ สามารถจะเต้นตามจังหวะเสียงเพลงได้ด้วยนะครับ อันนี้เอาไปตกแต่งในโซนที่เป็น entertain นะครับ มันก็จะ สว่างเปลี่ยนสีสันตามจังหวะเสียงเพลงได้อัตโนมัตินะครับ อันนี้ถือเป็นเทคโนโลยีที่มันมาพร้อมกับ IoT นะครับ แล้วก็ Smart Home นะฮะ แล้วก็ถัดมาจะเป็น Smart Business นะครับ ก็คือที่เราบอกไปพวก ตัว controller ต่างๆนะครับ Omada นะครับ ย้ำเป็นตระกูล Omada และสุดท้ายเป็นตระกูล VIGI นะครับ ก็คือเป็นกล้อง CCTV ที่เราเอามาโชว์วันนี้เช่นกันนะครับ เสริมในส่วนของตัวกล้องนะครับ เนื่องจากเป็นน้องใหม่ของเราเพิ่งเข้ามาทำตลาดเพียงแค่ สอง ปีเท่านั้นนะครับ กล้องเรามีครบทุก solution เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทรงโดม ทรง กระบอก bullet พวกนี้มีหมดนะครับ แล้วก็สามารถ pan tilt ได้ outdoor ได้นะครับ ถามว่าจุดขายของกล้องคืออะไรนะครับ จุดขายของกล้องก็คือ ทุกตัวเป็นรองรับ เอ ไอ นะครับ ถัดมาก็คือเรื่องของราคาที่สามารถจับต้องได้ตามนโยบายของเรานะครับ ราคาบอกให้ทราบกันคร่าวๆนะครับ บางคนอาจจะยังไม่ได้เยี่ยมชมที่บูธของเรา สี่ ล้านพิกเซลนะครับ เริ่มต้นอยู่ที่พันกว่าบาทเท่านั้นในส่วนของกล้องนะวันนี้นะครับ ถ้าเกิดโรงแรมไหนใช้กล้องอยู่นะครับ แล้วกล้องมีปัญหาเราสามารถทดสอบสั่งกล้อง TP-Link ไป replace ได้ ถ้าเกิดรองรับระบบ ONVIF ที่เราใช้อยู่นะครับ กล้องทุกตัวเราจะคุยกันด้วยระบบ ONVIF นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นแบรนด์เดียวกันนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้กล้องเพื่อจะไปทดสอบคุณภาพของภาพนะครับ เวลาเปรียบเทียบกับกล้องที่เราใช้อยู่นะครับ ว่ามันชัดกว่าแค่ไหนนะครับ เราก็จะได้ค่อยๆทยอยเปลี่ยนไปทั้งระบบได้นะครับ เราไม่ต้องลงทุนทีเดียวนะฮะ แล้วเราก็จะมีตัวบันทึกเรามาครบ solution เลยนะครับ ตัว เอ็น วี อาร์ Network Video Recorder ตัวนี้เรามีตั้งแต่ตัวเล็ก แปด Channel สิบหก Channel สามสิบสอง หกสิบสี่ พวกนี้เราก็มีครบหมดนะครับ ถ้าลูกค้าต่อมากกว่านี้ก็คือสามารถ stack ต่อกันได้ด้วยนะฮะ แล้วก็สุดท้ายเรามีซอฟต์แวร์นะครับที่สามารถบริหารจัดการได้ ซอฟต์แวร์ก็คือเน้นย้ำเหมือนเดิมของเราไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ เป็นฟรี license ให้นะครับ แล้วสามารถบริหารจัดการผ่าน cloud ได้นะฮะ กล้องจะเห็นว่าเราเพิ่งออกสู่ตลาดไม่นานนะครับ ใช้เวลาแค่ สองถึงสาม ปี แต่ว่าเราขึ้นมาอยู่เป็นเบอร์สามของประเทศจีนแล้วนะครับ ถือว่าโตเร็วมากๆนะครับ เหมือนที่เราเริ่มทำตลาดสวิตในสมัยเริ่มแรกเลยนะครับ ณ วันนี้ก็เช่นกัน กล้องเราใช้เวลาแค่ สองถึงสาม ปี เราขึ้นมาเป็นเบอร์สามแล้วนะครับ เป้าหมายของเราก็คือเหมือนเดิมขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งนะครับ ก็ฝากทุกท่านใช้บริการ TP-Link ด้วยนะครับ และสุดท้ายเรามีทีม call center นะครับที่เราคอยให้บริการ เวลาทุกท่านใช้แล้วมีปัญหานะครับ สามารถโทรปรึกษาได้โดยตรงเลยนะครับ ทีมของเราจะทำงานจันทร์ถึงเสาร์นะครับ ขอหยุดวันอาทิตย์หนึ่งวันนะครับเริ่มงานเวลา แปดโมงครึ่งถึง ห้าโมงครึ่งเป็นทีมงานคนไทยนะครับ ไม่ต้องแปลกันนะครับ คุยกันตรงๆได้เลย แล้วถ้าเกิดใช้ปรึกษาแล้วยังไม่เคลียร์ สามารถจะรีโมทมาช่วยเราได้นะครับ ถ้าเราอนุญาตเขาจะรีโมทเข้ามาช่วยเซตค่าต่างๆให้ด้วยนะครับอันนี้ทำให้เราสบายใจนะครับว่าเวลามีปัญหาอะไรเราไม่โดนทอดทิ้งแน่นอนนะครับผม ก็คำถามก่อนจะจบกันไปนะครับผม เรามีคำถามเกี่ยวกับเอาเรื่องของบริษัทก่อนแล้วกันนะครับ บริษัท TP-Link ก่อตั้งมาใครจะตอบขออนุญาตยกมือนะครับผมยกมือก่อนตอบนะ
ค่ะเดี๋ยว เอ็ม ซี ช่วยดูให้ค่ะ
เราก่อตั้งมากี่ปีแล้วครับ เราก่อตั้งมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าหก ครับผมอ่า
อ่ะ
ค่ะ
ข้างหน้าครับ
ข้างหน้า
โอเคเป๊ะเลยครับผม
ยี่สิบแปดถูกไหมคะอ่าโอเค
เดี๋ยวขอแก้ว
มีกี่รางวัลคะอ่ามาแล้วหนึ่งโอเค
แจก อ่าเดี๋ยวเราให้อีกหนึ่งรางวัลนะครับ เพื่อเป็นการกระตุ้นไม่ อีกหนึ่งรางวัลของตัวผลิตภัณฑ์ของเรา ที่วันนี้เรานำมาโชว์ เรามีผลิตภัณฑ์อะไรมามาโชว์ครับ เป็นกลุ่มตระกูลอะไรบ้างครับผม ใครใครตอบ
เอาเอาให้ตอบให้ตอบกี่ตระกูลคะหรืออันเดียวก็ได้
เอามาแค่หนึ่งพอ
อ่าหนึ่งก็พอค่ะ
ครับผมใครได้ครับ เมื่อกี้ย้ำไปหลายรอบเลย
ได้ยกมือเลยมีไหมคะ
อ่า
อ่ะ ทางนี้เห็นทางนี้ให้สองคนได้ไหม
เชิญครับผม อ่าคนละหนึ่งคนละหนึ่ง solution อ่าใครตอบก่อนครับผม
อ่ะคนละหนึ่งได้ไหม
เชิญครับ
อ่ะทางทางนู้นทางนู้น
ฮะอ่าเป็นเรียกว่าสินค้า VIGI ถูกต้องครับผม VIGI นะครับ
อ่า
VIGI ก็คือ under ที
หนึ่งท่าน
พี Link
แล้วก็มีทางนี้
อีกหนึ่งท่านใครเอ่ย
เมื่อกี้ทางนี้
ใครยกมือครับผม
ทางนี้ทางนี้ใครเอ่ยอ่ะ
อ่า อ่าโอมาดะถูกต้องครับผม
อ่า
ก็ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝาก TP-Link ด้วยนะครับ ถ้าเกิดมีสินค้าเกี่ยวกับ network เกี่ยวกับความปลอดภัยทางด้านกล้องให้นึกถึง TP-Link นะครับผม
ค่ะ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้กับ